สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ พี่คนนี้แนะนำตัวนิดนึงผมยังไม่รู้จักว่าชื่ออะไรนะครับ ก็มา meeting ครั้งแรกนะครับ
โอเค แนะนำตัวนะคะเอ่อชื่อจุ๋มค่ะ ก็ทำงานอยู่บริษัทเอกชน แต่ว่าไม่ได้เข้าออฟฟิศทุกวัน ก็เราก็จะเจอกันในเฟซของค่ะ ก็คือ
เฟซชื่ออะไรครับ
ณธิดา
จุ๋มณธิดา
ก็จะมีคุยคุยกับน้องๆที่เข้ามา
ครับแล้ว ในเว็บชื่ออะไรครับ ในเว็บเว็บไซต์
เว็บจุ๋ม
เคยเข้าไหมครับ
ณธิดา
อ๋อเคยเข้านะครับ เอ่ออายุครับอายุ
อายุ อายุจริงๆไม่
เฮ้ยแม่งโหดว่ะโหดเกินไปเนี่ยกูถามคำนี้แม่งโหดโหดมาก
เอาไปเอาเป็นสาวมาแล้วกี่ปีครับ
คือว่าตอนนี้ที่คงสภาพไปที่สิบเจ็ด
เนี่ย
ว่ายี่สิบปีนี่คือฝากธนาคารไว้ไว้ตลอด
ความรู้สึกเดียวกับผมเลยใช่ไหม
พี่บอกอีกรอบนึงเมื่อกี้มีคนคุย
เอาแล้ววันนี้มาใครครับวันนี้
วันนี้มากับ
ไปไหน
น้องสาว
ไปไหน
สาวอยู่ไหน
ไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องสาวน้องสาวเป็นคน request ที่จะมาที่จะ
มามาจากไหนครับ
มาจากอ่าศาลายานครปฐมค่ะ
ท่านประธานครับผมขอถามคำหนึ่งครับรับเป็นยังไงรู้สึกความเกรียนของขับนี้เป็นไงรู้สึก
โอ้ทั้งทั้งเกย์ทั้งเกรียน
เ
เยอะมากเยอะมาก
อยากเห็นหน้าเกย์หน่อยอะเกย์เกย์หันมาไหนได้เกย์เลย
ผมผมโสดครับ ก็ดีใจครับดีใจดีใจที่มีสมาชิกเพิ่มครับ เราดีใจมากครับ
ต้องถามว่าครั้งต่อไปจะมาไหมคะ
ถ้าต่อไปถ้าถ้ามีโอกาสคือว่างแล้วก็แบบว่าไม่ไม่ตรงกับไปไปธุระที่อื่นก็ก็มา
โอเค
ไปนะคะ
สุพรรณตั้งใจจะไปเพราะว่าพ่อลูกสาวก็อยาก
ต้องไปครับต้องไป
จะเอาแฟนไปด้วย
เราไปอะไรที่ happy มากครับ เรามีทำบุญทำอะไรกันเยอะ
เดี๋ยว
โอเค
ไปค่ะแฟนที่ happy มากกว่านี้
โอเคนะ โอเคนะ ผมปิดนะ
มาครั้งแรกมาไกลมีมีของให้นิดนึง
อ่าโอเค
ไม่ครับ
ใครใครมีถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไม่ใช่นะ
ปูของปูถ่ายรูปได้ไหมถ่ายหน่อยดิ
เดี๋ยวคือ
มีไหมโก้ถ่ายรูปนี้เดี๋ยวเราลงเฟซอ่ะถ่ายรูปรับของอ่ะที่ถ่ายวิดีโอกันอยู่อ่ะ
L X L S
ถ่ายรูป
S S จะเอา
ถ่ายรูปได้ไหมถ่ายรูปหน่อย
เพราะปกติใส่
เหงื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวนะจะเพิ่งมอบนะเดี๋ยวก่อนรอรอกล้องก่อนเดี๋ยวกล้องไม่พร้อม
แล้วกัน
อย่าเพิ่งแป๊บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
สองสาม
โอเค โอเคนะครับ ผมปิดกล้องนะ